สวัสดีค่ะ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 มาแล้วน้องกระทิงกับน้องสิงโตค่ะนี่เป็นศิลปินการชวนน้องมาร้องเพลงเนี่ยมันน่าสนุกมากๆจริงๆเลยนะคะนี่เป็นแค่สองในยี่สิบคนเท่านั้นเองเนาะทิีๆใช่ใช่ใช่อาน้องน้องสิงโตทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ สวัสดีครับไม่ในไลฟ์นานมากๆแล้วไม่ได้ไม่เคยจอยบ่อยๆด้วยโอ้ยขอบคุณมากอุตส่าห์อุตส่าห์มามเล่นกับพวกพี่พเลยพี่จิ๊บเซนว่าวันนี้สักสามชั่วโมงไหมคะโโอ้หส<ะ>ามชั่วโมงเลยเหรอเหมือนเหมืนเปิดคอนเสิเเรต์ตเลยนะเราเราจะมีโอกาสเปิดคอนเสิร์ตใช่ไหมคะพี่จีพี่พจิ๊บอยากจะสปอยพร้อมๆกับอีกสองคนไหมคะ เขาไม่งทำกดดันเหรเขาต้องทำอะไรกันบ้างอ่ะทีมงานเนี่ยไลน์มาตึ๊งตึ๊ตึ๊หยุดพี่หยุดหยุดผมไม่เกี่ยวนะแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะมาร้องเพลงร่วมกันอะไรเงี้ยมีโอกาสไหมอ่ะมีเนาะโอกาสที่จะร้องเพลงร่วมกันก็ต้องแล้วแต่น้องๆน้องๆว่าว่างมาสนุกกันไหมอะไรเงี้ยเอ้ยนี่เขาแบบต้องเลยอ่ะเขาตัดไปเฉพาะเลยครับ S <S 2> <S 2> พร้อมใช่ไหมว่างเนาะครับน้อง,น,องน้องสิงโตน้องสิงโตพูดถึงคุณพ่อเลยค่ะพี่พี่จิ๊บเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราร่วมงานร่วมโปรเจกต์นี้ชวนน้องมาร้องเพลงเป็นยังไงบ้างตอนแรกที่ที่ได้ยินชื่อพี่จิ๊บก็จะเข้าใจว่าพี่จิ๊บเนี่ยเป็นคนแบบออกแนวผู้ริหารที่มีความแบบดูมีความนผู้ใหญ่แบบต้องดุมากแน่ๆจะต้องแบบว่า บอกไม่ถูกมือนกงครับแต่พอเจอพี่จิ๊บตัวจริงตัวจริงๆแล้วรู้สึกว่าพี่จิ๊บเข้าใจเด็กวัยรุ่นมากๆเลยมีความโดยรูอร้อืมเนี่ยคืออย่างตอนเนี้ยก็คือใส่สูตรไปงั้นเลยนะคือจริงๆแล้วแบบ <laughs> ไม่ได้ใส่ไม่ได้าใ,ใส่นาแล้วสร้างความภูมิฐานอะ่ะเขาบังคับเขาบังคับฉันมาทั้งนั้นด้วยความสัตย์จริงฉันเนี่ยเพิ่งถอดเสื้อนอนเมื่อกี้แล้วฉันก็ใส่นี่เข้าไป อค่ะอ่ะโอเคอันนี้คือตอนแรกใช่ไหมน้องสิงโตแล้วตอนนี้ล่ะนอกจากความวัยรุ่นของพี่จิ๊บที่เราประทับใจแล้วมันมีอะไรอีกคะพี่จิ๊บน่ารักครับจริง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 ตอนนี้คือกระทิงอ่ะเตรียมพูดยาวเลยนะกินน้ํานี่คือหมายถึงว่าแบบไม่โง่เตรียมใจเองอยู่โงก็รอรอไปนะอ่ะโอเค มีเหตุผลอื่นๆ,ๆที่ทำให้เรารักพี่จี๊ฟนอกเหนือจากความวัยรุ่นและน่ารักไหมคะให้กระทิงเป็นคนเติมแล้วกันว่าประทับใจในตัวพี่จี๊ฟยังไงบ้างสําหรับพี่จี๊ฟนะครับผมว่าเป็นพูดดีๆพูดดีๆพวหน้าผมพูดดีอย <laughs> ู่แล <laughs> ้ว <laughs> โอเคก็คือผมประทับใจพี่จี๊ฟตั้งแต่แรกที่เจอนะครับก็เหมือนน้อง สิ่งโตที่บอกว่าเออพี่จ๊บเขาดูแบบตอนแรกเราคิดว่าเขาจะคุยยากเพราะเราเราเป็นเด็กด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าคือจริงพี่จ๊บนี่วัยรุ่นมากแล้วก็การทํางานของพี่จ๊บคือเขาเรียกว่าเหมือนแบบเปิดเปิดให้เราเยอะครับคือโอกาสเยอะมากแชร์ความความรู้สึกกันแชร์ประสบการณ์กันเงนครับแล้วพี่จ๊บเป็นคนที่ผมว่าวัยรุ่นอ่ะยังวัยรุ่นอ่ะเด็กๆชอบอ่ะคือสําหรับหอหโห อันนี้คือแบบว่าเป็นฝันของใครหลายๆคนอะอันนี้ผมบอกเลยสําหรับวงการเพลงอะไรอย่างนี้นะจริงเนาะแล้วแล้วเราก็โชคดีมากเนาะที่ได้เหมือนมาเป็นแบบลูกชายของพี่จีฟก,กันลูกเยอะมากลูกตกมากบ <laughs> อ,อกเลยใ <laughs> ช่เนี่ยเป็นข้อผิดพลาดในชีวิตอย่างหนึ่งของพี่เลยนะ <c oughs> พี่จะ <c oughs> คิดว่าอุตสาหเข้าวงการบันเทิงมาคิดว่าจะมีน้องๆ้ทุกคนมาเรียกพี่จีฟพี่จีฟไม่มีเลย มีแต่พ่อปัจจุบันเรียกอะไรครับเรียกเรียกพ่อเรียกพ่อทุกคนเลยหรอเฮ้ยน่ารักเซนว่ามันไม่มีแบบนี้ที่ไหนเลยนะแล้วทุกคนแบบอย่างเดียวกันหมดเลยอ่ะแล้วนี่คืออะไรคือเรามาเหมือนนั่งอยู่บ้านในแต่ละแต่ละบ้านแล้วก็คุยกันเรื่องแบบครอบครัวไม่ได้เข้าถึงโปรเจกต์เขาก็ร้องเพลงงงว่านี่นี่นี่เขาเขาห้ามบอกใช่ไหมว่าสองคนร้องเพลงอะไรถูกปะอย่างเั้ยังบอกไม่ได้เขาห้ามบอกโอเค มไม่ต้องบอกแต่ว่ามันใบ้ได้อยากใบ้ไหมสิ่งโตใบ้ก่อนใบ้นิดนึงเรา<อ>ไม่ต้องบอกชื่อเพลงเราอาจจะบอกเป็นแนวเพลงหรือว่า<อ>จะเป็นแบบยังไงดีอ่ะเออบอกได้อะพอพี่ไม่รู้อ,อะไรเลยอะ่ะแค่นิดนึงเพลงที่สิงเลือกเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆครับผมความหมายดีมากๆด้วยนะครับแล้วเป็นเพลงที่สิงชอบมากเพลงหนึ่งมีทอ่อนแรปด้วยอะ่ะเอางีอ้อุ้ยอุ้ยมีทอ่อนแรปด้วยเหรออุ้ยอุ้ย เดี๋ยวแฟนๆลิฟ e พสเขาไม่เปิดกันใหญ่เลยเพลงนี้้งวัอีกเท่้และแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรครับนี่เไปรอฟังรับรองน่ารักแล้วเพลงกระทิงอ่ะครับของทิงนะครับก็บอกเลยว่าเพลงของผมนะครับเป็นเพลงน้องรักของผมเองครับผมเฮ้ยด้วยเฮ้ยตื่นเต้นแล้วอะแค่นี้ก็แบบ เกกิดอะไรของใครกระตุกพิเซนใช่ไหมใช่เป็นเหมือนกันไหมครับพี่จิ๊ใช่แต่แต่พี่เห็นคนอื่นนะโยเวนเซนต์หัวหน้าต้องดําเนินรายการแล้วมาเอาเลยครับแล้วเป็นไงตอนตอนเข้าไปเข้าไปทํางานร่วมกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้างตอาทีละคนก็ได้ครับอ่เอาใครก่อนก็ได้ไหมว่ามาใครใครก่อนดี อ่าที่ทก,ก็ได้ครับครับก็ตอนที่ไปทํางานกับพี่ๆนะครับก็คือตอนที่ไปคุยเรื่องเพลงตอนไปซ้อมเพลงตอนไปอัดเพลงดูอะไรเงี้ยผมว่าสนุกคือสําหรับคนที่ไม่เคยทำมันตื่นเต้นพี่แต่ว่าพอไปเจอพี่ๆในทีมครับพี่ทุกคนเขาน่ารักมากแล้วเขาก็ช่วยสอนเราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่นักร้องกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วเรารู k k nói nói. Sẽ sẽ đ đ ้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เขาน่ารักทุกคนเลยนะครับในเลิฟอีผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับค่ายนี้ครับนี่นี่อีกหลายอย่างที่พูดไม่ได้แต่ผมชอบที่อ๋อน้องน้องครับครับก็คือตอนแรกเนี่ยจริงๆออกตัวก่อนเลยว่าสิ่งอ่ะเป็นเป็นหนึ่งในแฟนเพลงของค่ายเลิฟอีสมากๆ หลายเพลงมากๆที่สิงชอบเนี่ยอยู่ใน Love Is แล้วก็อพอรู้ตัวว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้แบบโคเวอร์เพลงของ l o v e Is เนี่ยลิสไปหลายเพลงมากแล้วก็ไปแบบปรึกษาพี่ๆเขาว่าเจะเอาเป็นเพลงไหนดีที่เสียงอย่างสิงเนี่ยสามารถร้องไหวแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ใช่นักร้องนะครับเราก็บอกพี่เขาตรงๆว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งขนาดนั้นตอนเลือกเพลงได้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปอัดเนี่ยก็ มีพี่ๆเขาแนะนําเหมือนที่เหมือนที่พี่กระถิงบอกเลยใช่สนุกนะน่ารักมากเราหายเกรงเลยใช่ไหมใช่ครับแม้กระทั่งช่องภาษาเสียงภาษาอะไรเงี้ยพี่เขาก็หาคีย์ให้ยากเนอะตอนภาษายากเนอะยากครับสำหรับคนที่ท้องอย่างผมเนี่ยไม่เข้าใจด้วยผมไปทําผมก็ไม่เข้าใจพี่เขาพูดมาคู่สามคู่ห้าคู่แปดอะไรเงี้ยไม่เข้าใจครับพี่ แล้วตอนนี้เข้าใจยางหรือย like ังไม่เข้าใจอยู่ดีเข้าเข้าใจครับแต่ว่าเราเราก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจอยู่แล้วแล้วโดนแล้วโดนคู่ไหนไปโดนคู่สามไปหรือโดนคู่ห้าไปโอ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับแล้วแต่แล้วแต่คนโอ้โหเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเหรอใช่ครับก็คือพี่เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ลองหลายๆอ่าหลายๆคีย์ไว้ก่อนเออ่ยมันจะได้แบบมีความแบบแอดวานซ์ขึ้นแล้วก็มีความไพเราะมากขึ้น อ่าแล้วก็ทีไงโดนไปกี่โดนไปกี่คู่โอ้หลายคู่ครับัวหน้าผมโดนไปประมาณสามคู่ครับแล้วก็มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงแอร์เอ้ยพี่เขากลับมาแล้วอันนี้ต้อนรับกลับครับผมขอรับขอโทษที่ปะค่ะแล้วก็ย้ายมุมบ้านแล้วค่ะสงสัยเน็ตไม่ดีเดี๋ยววันนี้พี่พี่ไปติดพวกเราเตอร์พวกอะไรให้ที่บ้าน ขอบคุณค่ะสิาำเร็จแล้วโอเคนี่เซนคัดจังหวะใครน้องกระทิงใช่ไหมหรือว่าน้องโอเคพอพูดถึงไหนครับผมพูดถึงตอนทำเพลงกันอยู่นครับผมก็โดนอ่านเพลงไปหลายคู่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียบอะไรแต่พี่ๆเขาก็จะอธิบายให้จนผมเข้าใจครับอย่างเสียงลบอะไรเงี้ย นี่พี่จิ๊มเขาก็ไปดูผมมาด้วยนะเขาก็สอนผมด้วยเขาก็ช่วยโอ้หลายคนนะครับกําลังใจเยอะเวลาไปอัดไปอะไรเเป็นกําลังใจใช่ไหมไม่ใช่กดดันใช่ไหมคะเวลาที่พี่จิม๊มไป,ย,ป,ย,ปยืนไปยืนไปยืนเงี้ยหรอหรอแล้วนี่คือที่ว่าจริงไม่ไม่ดูว่าเออจะรอดหรือเปล่าผมแบบัวหน้าครับอยู่ไหนครับผมคือผมเป็นคนประม่าไงผมก็ต้องเรียกพวก อะไรเงี้ยผมก็เรียกหัวหน้าเรียกน้องมาอะไรเงี้ยหัวหน้าก็มาช่วยดูแบบเป็นกําลังใจให้อะไรนี้ครับแล้วก็ออกมามพักบ้างนะครับดีครับแน่ใจว่าพักบ้างพี่ว่าไม่ใช่แล้วพี่ว่าอยู่กับพี่จีนี <laughs> ่หลักๆน่าจะเป็นก็เป็นวันนะครับเออแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคือแบบตอนเนี้ยเรียกได้ว่าเราเป็นศิลปินแล้วเนาะเขินไหมคือการแสดงเนี้ยเราแบบถนัดอยู่แล้วล่ะเนาะเป็นลูกหลักของพี่ออมด้วยแบบ ฝีมือต้องพูดถึงแต่ว่าถ้ามาพูดถึงความเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นแค่ไหนเรามีให้แบบน้องสิงโตช่วยติวบ้างไหมเออหรอผมติวใครได้หรอจริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงของการสร้างภาพได้นะจริงๆแล้วอ่ะสิงโตเราพูดอะไรก็ได <laughs> นะ้เรื่อพูดไปเลยนะ้องไม่เป็นไร <laughs> กลัวเขาให้พิสูจน์แล้วผมจะทําไม่ได้ <laughs> หรออ่ะงั้นงั้นถามถามกระทิงก่อนว่าตอนนี้ถ้าเกิดเต็มสิบอะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ะคะจริงๆเหลือเวลาอีกเยอะเนาะกว่าจะแบบปล่อยเพลงของเราหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะพี่เดาครับแต่ว่า,าย,ยังไม่ปล่อยมาเลยในการแล้วเพลงอะให้ตัวเองน่าจะประมาณหกตอนนี้น่าจะประมาณหกครับผมว่าต้องได้อีกเยอะอือดีกําลังดีเกินครึ่งอะพี่จิ๊บให้เท่าไหร่ได้ฟังตอนฟังล่าสุดแล้วรู้สึกว่าให้ประมาณเท่าไหร่ จริงๆเขาร้องได้นะไม่ใช่ว่าเขาเป็นปน,นักสแสดงที่ร้องเพลงไม่จริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงได้เลยนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยตอนแรกๆเลยเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้รู้เบสิกไงว่าโอเคมันมีสับอะไรมันมีคาอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอมีพี่ๆสอนเข้าไปเนี่ยเขาเป็นคนเก็ตอะไรง่ายๆด้วยนะไม่ได้ไไม่ได,ไมได้ยากเท่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย<ไ>แต่ต้องบอกได้ใช้ได้ได เอ้ยใหญ่เลยอ่ะขวัญดีแล้วคืนนี้กระทิงขวัญเออลอยลอยแล้วนี่แหละแล้วนี่แล้วหนุ่มน้อยยัง่ะเออหนุ่มน้อยสิงโตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะตอนนี้เหรอครับก็อ่าเหมือนพอเราได้มีโอกาสร้องเพลงบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็เริ่มจริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับแต่ว่าจะชอบเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยผมจะชอบครับ อแปบลบว่าเพลงที่เรากำเอามาร้องเนี่ยก็เป็นเพลงช้าไหมหรือว่าเป็นมีจังหวะเต้นได้ไหมพอจะมีเด <Media S 1> ียมครับเต้นไม่ได้แต่ว่าเป็น<ม>เป็น,ปนอ่ามีเด <medium S 1> ียมโยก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 เหรอพอจะโยกตาไมไปได้ในคอนแท็ครับโยกโอเคเราใช้เวลากับโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนกันแล้วอ่ามันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนคะพี่จิ๊บโอถ้าพี่เริ่มจริงอะมกุลาแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยเข้ามา อแต่ว่าเต็มแล้วเนาะยี่สิบคนนี่คือพอแล้วอ่าอันนี้เราเราเซ็ตเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอีพีแรกเสร็จแล้วอืมเฮ้ยพี่จีบลายเด้งงานลายมพอาที่เขาส่งผมว่าห้าพูดแต่ว่าหัวหน้าพูดได้ยงเหรอตายตายหงมผมไม่เกี่ยว เคือทุกคนคือห้ามพลาดเลยนะห้ามพลาดแล้วก็ห้ามเน็ตหลุดเหมือนเซนด้วยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปอะ่ะอ๋ออันนี้คืออีพีแรกออยา่าขยี้เลยเซนอยา่าขยี้ปล่อยผ่านาไปเออเซนรู้สึกว่าวันนี้เซนทําหน้าที่ได้ไม่แย่หรอกคือถึงแม้ว่าเน็ตจะหลุดไปแต่ว่าเซนว่าเซนก็ได้คอนเทนต์อะพอสมควรเนาะสิงโตสิงโตเราอยากจะหลุดอะไรบ้างไหมช่วยพี่จีบกอบกูนิดนึงเผื่อว่าเราจะหลุดบ้าง งานที่แบบพี่จีบแบบปล่อยมาแบบข้อมูลที่ปล่อยมาเบาไปเลยมีเรื่องไหนอยากจะแชร์ทุกคนนะคะเรื่องที่แบบบอกได้คิดว่าบอกได้แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ยมีไหมก็มีคนมาจอยในเพลงผมครับที่บอกแค่นี้ละกันหลุดได้แค่นี้สุดๆดแล้วคือพี่จีปะก็ไม่แน่นะครับอ๋อมาจอยมาจอยกับเราซึ่ง อย้าพี่ถามต่อดีนึงเผื่อเราจะหลุดเป็นเป็นเป็นคนโปรเจก์นี้ปะอะไรนะครับผมเป็นในโปรเจก์นี้ปะเลิกลักมากผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายดีกว่าผู้ชายครับผู้ชายผู้ชายนี่ไงพี่จีบเป็นพี่จีบนะน่ๆต้องเป็น อ๋อโอเคแต่ว่าก็อย่างที่พี่จีบบอกเนาะว่าเพลงที่น้องๆเอามาร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในค่าย Love i s หรือไม่ก็เป็นเพลงที่อยู่ในค่ายแบบพี่ๆน้องๆอะไรอย่างงี้ซึ่งก็อาจจะแปลว่ามีเพลงของพี่จีบด้วยไหมคะซึ่งคนนั้นที่ร้องเพลงพี่จีบอาจจะกดดันมากๆเลยไหมคะเอเดี๋ยวให้ต้นร้องดีกว่าอืมโอเคได้เลยนะคะอะอยากอยากให้ทั้งสองคนแบบพูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงว่าตอนเนี้ยเราแบบรู้สึก พร้อมขนาดไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอะไรมากที่สุดเริ่มเริ่มจากกทินก่อนก็ได้ค่ะครับก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับแต่ว่าสนุกกับงานมากคือที่ถ้า,ถาสมมติผมไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้กนะับพี่จิมเนี่ยคงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้นครับก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่ ได้ประสบการณ์ดีๆจากโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทําให้ดีที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะชอบครับแล้วคิดว่าซีซั่นสองไหมคะอะไรนะครับคิดว่าตัวเองจะได้ไปต่อในซีซั่นสองไหมคะครับต้องถามพี่ๆเขาว่าอยากเอาผมไปร้องอีกไหมโอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะ <No. S 2> เซนก็เซนก็ขยี้ <laughs> แปลว่ามีแน่เลยอ่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะกระทิงตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างเอ่ยครับตอนนี้ก็มีละครทางช่องสามครับกำลังถ่ายทําอยู่ครับเรื่องสาบซ่อนรักครับแล้วก็ไอ้ค่ <laughs> อยฮักเจ้าครับอโอ้โหงานเยอะด้วยอ่ะพี่จี๊ไปดึงตัวกระทิงมาลองเพลงอแเนี่ยอันนี้ <laughs> คือความยากรูวว้ป่ะแต่ตละคนเนี่ย โหคิว oh, แต่ละคนแบบโหแต่ละคนก<ต>ัน่นเราเจอเมื่อไงอะเราได้เจอกัน้มง่อไงด้วยความที่แบบคิวมันแบบมันมันยุ่งกันเนาะตอนเนี้ยถ้านนองถ้าน้องแต่ละคนเลยจะไม่ได้เจอจะยังไม่ได้เจอกันอืถ้าน้องแต่ละคนนะแต่แต่ว่าได้ทีมงานหรือพี่หรืออะไรเงี้ยกนวนๆไปเจอบ้างอะไรเงี้ยโอ้นนี้งน่าตื่นเต้นเลยอะวันที่เราจะได้เจอกัน,นอะเนาะวันที่เราจะมีงานอยากเออเนาะจะบาร์บีคิวบาร์บีคิว งั้นเซนไปด้วยโอเคน้องสิงโตล่ะคะอยากจะแสดงถึงความพร้อมของเรามากน้อยแค่ไหนตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยจริงๆอยากบอกว่าก็อัดเสียงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยากบอกมีเอ็มวีด้วยอันนี้บอกได้ได้ได้สิได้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 ก็คือมีเอมวีด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับของเอมวีของทุกๆคนเลยนะครับซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าจะปล่อย ช่วงไหนเพราะว่าจะปล่อยทุกสุขถูกไหมคบผมก็จะมีการลันคิวต่อๆกันไปก็อยากให้ติดตามของทุกกคนมันมันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะพี่จิ๊บว่าใครจะได้สุกไหนอะจริงๆวางไม่หมดละโออยอ๋อเหรอคะิง<ม><อ>วางไม่หมดละว,วางไว้หมดแล้ววางไว้หมดแล้วมีมีคบมีคิวครบทุกคนละอะไรเงี้ยพี่จิ๊บโพสอินสตาแกรมเลยดีกว่าโอ้โหไ ทีมงานมาเผาบ้านพี่ทันทีเลยที่โทรจากตอนแรกไลน์มาหาตอนนี้โทรเลยนะคือเมื่อกี้ญญาณจริงๆก็คือเป็นแผนของทีมงานนะแบบเลิกขามอะไรแบบนี้ได้แล้วเออเป็นไปได้โอเคอ่าก็พอจะรู้อะไรเยอะขึ้นพอสมควรเนาะเดี๋ยวยังมีอีกสองคนที่เดี๋ยวได้เล่าให้ฟังอาจจะมีหลุดอะไรมากกว่านี้แต่ให้น้องสิงโตฝากผลงานก่อนแล้วกันค่ะมีอะไรบ้างตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ครับผมสองเรื่องก็คือ b a k กอร์บอกับอ่าอ่าเซลักป้ายสีครับอ๋อแต่ทั้งนั้นเลยแต่ว่ารู้ใช่ไหมคะว่าพี่จีฟเนี่ยเขาก็ถนัดเรื่องการแสดงเหมือนกันอันนี้ทั้งสงานนะเขาเล่นเรื่องเดียวกับผมครับหวหน้าเราได้ติวอะไรพี่จีฟไหมหรือว่าแบบ กลายเป็นแบบเราดูพี่จีบแล้วหวังว่าเฮ้ยอีกหน่อยเราโตขึ้นไปเราจะเล่นได้แบบพี่จีบเลยเงี้ยนอกจากไม่ติวมันไม่ช่วยอะไรพี่เลยไม่ผมไม่กล้าอยู่ผหมือนกผมกเขินแบบเหมือนเวลาตราข้างนั่งกินน้ํากาแฟนั่งอะไรเงี้ยไม่ช่วยอะไรพี่เลยแล้วผมเป็นโอฮาก็แล้วเราไม่กล้าดูแกเราเขินไงเวลาเราไปดูเหมือนเราไปดูเพื่อนกันอะไรเงี้ยเราเจอทั้งนอกละครมันเขินรอย่างเงครับ อเพี่จี๊บนี่คือความรู้สึกของน้องกระทิงนะคะก็คือรู้สึกฮาก็คือพี่จี๊บเล่นละครตลกเหรอคะโอเค่ะไม่รู้ไม่รู้ตลกหรือเปล่าเราเรื่องแรกมาก็โดนยิงหัวเลยอ่ะเดี๋ยวอาจจะไปโทลเออเนาะยังไงยังไงฝากกระทิงกับน้องสิงโตด้วยนะเผื่อว่าแบบเขากําลังตามหาแบบนักแสดงแบบพี่จี๊บวางใช่ไหมแบบพี่จี๊บา ไอ้คร <łość> ับพ <rez> ่อพ่อนางเอกอะไรเงี้ยได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันเนาะแล้วถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทั้งกระทิงแล้วก็สิงโตแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆรวมถึงพี่จีบด้วยเนาะแน่นอนที่สุดมาที่ flex ร้อยสี่จุดห้าด้วยนะคะจริงจงกระทิงเคยมาแล้วเนาะอืมแต่ว่าเผื่อมาฝากชวนน้องร้องมาร้องเพลง ก็เนาะจะได้สนุกกันมากๆเลยการรมตัวในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมีอีกสองคนเข้าคิวมาคุยกับพี่จีบแล้วก็เซนด้วยนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะคะกันทีแล้วก็ขอบคุณมากน้องๆไว้เจอกันไว้เวลาพิเศษครับผมอยู่กันต่ออยู่กันต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราชวนน้องคิมมอนนะคะแล้วก็น้องมาร์ฟสิวั